น้อง
เชิญพบครูทุ่งสงครับ
ต่อตบมือต้อนรับคุณครูหน่อยครับวันนี้คุณครูบอกว่าเป็นไงเป็นกันไม่ชนะคุณครูไม่กลับบ้านเหมือนกัน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จริงๆแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะมาพูดนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ไปเวียนเวียนที่ราชดำเนินแต่คิวไม่ว่างเลย วันนี้อย่างไรก็ตามมาแล้วอย่าให้เสียของต้องให้ได้พูดใช่ไหมพี่น้อง วันนี้ ดิฉันมาพูดในนามของตัวแทนครูโรงเรียนทุ่งสงวงเล็บบางคนค่ะ และ เป็นอาจารย์ของนักเรียนทั้งหมด สามพัน คนค่ะ พ่อแม่ของนักเรียนอีกทั้งหมด หกพัน คนค่ะ ญาติพี่น้องที่อำเภอทุ่งสงอีก ห้าพัน คนค่ะ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชอีก สามแสน คนค่ะ พ่อแม่พี่น้องจากภาคอีสานอีกจำนวนหมดเกือบทุกจังหวัดแม่นบ่ค่ะ พี่น้องจากภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดแม่นบ่เจ้า พี่น้องในประเทศไทยนี้เกือบทุกคนใช่ไหมคะ ทุกคน เรามีจุด อันเดียวกันเรามีหัวใจดวงเดียวกันนั่นก็คือต้องการให้นายกเป็นยังไงคะ ออกไปไหนคะ ไปไหน ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
แม่
อ้าวสมมุติว่าถ้านายกปู เดินมาตรงนี้ ดิฉันจะร้องเพลงอย่างนี้เลยค่ะมาทำไมไอ้ไอ้บ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
อ่ะ
ที่จริงจะร้องให้จบแต่ขอเวทีห้านาทีเดี๋ยวจะเกินนี่ขนาดไม่กล้าขึ้นมาพูดนะคะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูครับแล้วก็นี่เขาก็จะเลิกนาฏศิลป์เนี่ยคุณครูเอายังไงกับไอ้ไอ้รัฐมนตรีคนนี้ดี
ไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงค่ะ
ครับ
อ้าวดิฉันเป็นครูสอนภาษาไทย มีความชื่นชมในภาษามรดกวัฒนธรรมของชนชาติไทยเรา และชื่นชมในศิลปะการแสดงซึ่งถือเป็นศิลปะประจำชาติแสดงออกถึงความเป็นไทยของพวกเราใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ดิฉันเชื่อว่าทุกคนคนใต้ หนังตะลุงมโนราเพลงบอกลองแงงภาคกลางอะไรมั่งคะลำตัด ลิเก ภาคอีสานหมอลำ หมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้จะลำมาเขาลำแบบไหนฉันเองก็ไม่เข้าใจ ฉันเองก็ไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยจะร้องหมอลำ ไม่เคยร้องหมอลำเลยค่ะ
นี่วัฒนธรรมเราดีอย่างเงี้ยทำไมรัฐมนตรีมันถึงเอาออกเนี่ยอย่างนี้ต้องไล่มันดีไหม
อย่างนี้ต้องไล่แน่นอนเพราะขณะนี้เป็นความเจ็บปวดของครู
ครับครับ
ทั่วประเทศไทยการศึกษาของไทยในอาเซียนอยู่อันดับที่เท่าไหร่พี่น้อง อันดับเท่าไหร่คะ สุดท้ายเลยค่ะ
เอ๊ะผมได้ข่าวว่าแพ้เขมรเลยแล้วทำยังไง
ใช่แล้ว
<laughs>
แต่ก่อนนี้ฉันเกิดมาเป็นตัวเล็กๆอุ้ยห้านาทีเกินได้ไหมคะ
อ่ะนิดหน่อยให้อีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งเพราะสนุกอะกำลังสนุกอยู่
นิดหน่อยอีกนิดหน่อย สรุปว่าเขาโทษครู เด็กโม่เด็กโม่ภาษาอีสาน
<laughs> ครับ
เด็ก คนมันปึกคนมันมึนคนมันงอมันบ่หูเรื่องเขาก็โทษครู
<laughs>
ที่จริงเป็นไงระบบการจัดการศึกษา เปลี่ยนหลักสูตร วิ่งตามอะไรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานโยบายของรัฐบาลยิ่งทำให้เด็กเป็นไง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงแล้วขอเชิญลำต่อเอาฟังต่อค่ะ
อ่ะแล้วแล้วคุณครูนี่มีอะไรพูดอีกเปล่า
เขาเขาตัวแทนตัวแทน
หรือให้ให้คนเดียว
ขอพูดไม่ทันดิฉันค่ะอ่า
<laughs>
ว่าครู จริงๆแล้วครูนี่เก่ง พ่อแม่พี่น้องดูดิฉันสิคะเป็นครูสอนภาษาไทยดิฉันพูดเก่งไหมคะ อ่า ว่าครูเด็กโง่ก็ว่าครูเด็กไม่ดีก็ว่าครูเด็กติดเกมก็ว่าครูเด็กเล่นเน็ตก็ว่าครูเด็กเล่นเฟซบุ๊กก็ว่าครู แล้วมันเสือกซื้อมาให้ทำไม แท็บเล็ตแท็บเล็ตตอนนี้ที่โต๊ะดิฉันมีแท็บเล็ตตั้งอยู่หนึ่งเครื่องดิฉันถามเพื่อนว่า What's the meaning of tablet กูไม่รู้เรื่องเลย เขาใช้ยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งคนมาอบรม เด็กก็จะรู้อยู่แต่ในสี่เหลี่ยม ครูอย่างพวกเราเด็กมองไม่เห็นหัวค่ะเด็กก็จะเห็นหัวอาจารย์กูกัน อ่า เพราะฉะนั้นเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวของครูเด็กไม่ดีก็โทษครูทำไมมันไม่โทษนโยบายการบริหารจัดการของพวกมันบ้าง ร้อยดับพี่น้องเออร้อยแล้ว จบดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่านิดนึงมาชุมนุมครั้งแรกดิฉันเป็นพวกอีแอบ
อ่า
แปลว่าแอบมาหยบมากลัวถูกด่า กลัวว่าเป็นข้าราชการมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ครับ
พอมาครั้งต่อมา มาเฉยๆไม่ต้องแอบแต่ไม่บอกใครแต่ใครจะรู้ก็จ้างมารดามัน
อ่าเขาเสียงตบมือดังๆเลยโอ้โห
พอมาครั้งสุดท้ายครั้งนี้ถือว่าสุดๆเลยมากันเยอะแยะมากันมากมายเหมารถตู้กันมาจนหมดเมืองทุ่งสง
<laughs>
นะคะ แล้วไม่แอบด้วยก่อนขึ้นรถถ่ายลงเฟซบุ๊กเรียบร้อย bye bye จะไปราชดำเนิน
อ่าไม่กลัวเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ไม่กลัวเลย
เดี๋ยวนี้เราไม่กลัวแล้วเพราะเราต้องการปฏิรูปเพราะปฏิรูป
การปกครองการศึกษาและประเทศไทย สุดท้ายดิฉันมั่นใจว่าเราต้องชนะแน่นอนเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันกล่าวคำชัยโยไว้ล่วงหน้าเลยใจ
อ่า
โย
เยอะ
ใจโยใจโยเอาใจใจใจเอาโยโยโยเอาใจใจใจเอาโยโยโยเอาใจใจใจเอาโยโยโย
เยอะ เยอะเยอะ
สวัสดีค่ะ
ครับก็เสียงตบมือจากครู
ขอบคุณครับ
สอนภาษาไทยนี่เองก็พูดเก่งแล้วนะ
คุณครูจากโรงเรียนทุ่งสงครับพี่น้องครับ